ภาพเล่าเรื่องดีกว่า
นิยามความเป็นชาติภาพเล่าเรื่อง จะเอาภาพ เล่าเรื่องภาพนี้มีอยู่สัก4ภาพก็แล้วกัน
ค่ะ
จะนำขึ้นทีละภาพทีละภาพทีละภาพ
ไปดูแล้วคิดกันอย่างไรอ่ะคิดในใจก่อนคิดในใจก่อนแล้วเดี๋ยวจะโพสต์หรือพิมพ์ก็มาบอกแล้วกันอ่ะ
คิดกันอย่างไร อ่ะภาพที่หนึ่ง เอาขึ้นจอเลยนะ
ค่ะ
ภาพที่หนึ่งจะอธิบายอย่างช้าๆนะครับ
ค่ะ
ผู้ชายแถวหน้า ผู้ชายแถวหน้าเอาแถวหน้าก่อนนะ
ค่ะ
ผู้ชายแถวหน้านั่งติดกับโต๊ะบนโต๊ะเห็น เงินเป็นฟ่อนๆไหมครับ
กองแบงค์พันเป็นตั้ง
เงินบนโต๊ะเป็นฟ่อนๆพเนินเทินทึกมูลค่าของมัน
กองนี้ 63 ล้านเหรอคะ
63ล้านบาท
หมายถึงทั้งกองหมดนี่เลยใช่ไหม
ตามข่าวตามข่าว
เพราะเราไม่เคยมีเงินเยอะขนาดนี้เราเลยไม่รู้อะ
ตามข่าวตามข่าว ตามข่าว
ตามข่าวกล่าวว่า
นายตำรวจที่นั่งติดโต๊ะกลมซึ่งมีปึกธนบัตรวางอยู่นั้นนะครับซ้ายมือก็คือบิ๊กก้อง
พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชค่ะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
ถัดจากบิ๊กก้องก็คือบิ๊กอ้อ
ค่ะพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค6
โอเคนะครับเห็นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คำถามก็คือบิ๊กก้องบิ๊กอ้อกับเงิน63ล้าน
ค่ะ
ดูภาพที่2ก็แล้วกันจะได้มีภาพที่ชัดขึ้นเนี่ยนะฮะ
อืม โอ
เอาละครับ
้
ก็เป็น story ที่สืบที่ต่อเนื่องจากภาพแรกนะครับ
ค่ะ
บิ๊กก้องบิ๊กอ้อเอาเงิน63ล้านบาทมาคืนให้กับหลวงพ่อพัด
ค่ะ หลวงพ่อพัดค่ะ
หลวงพ่อพัดเจ้าวาดวัด
ห้วยด้วนค่ะหรือทานทหารฮะมันอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
ครับ ครับเอาเงิน63ล้านบาทมาถวายคืน
มาคืน ใช่ค่ะ
ให้กับหลวงพ่อพัด
ไปติดตามทวงคืนมาให้
วัดห้วยด้วน วัดห้วยด้วน
ค่ะ
ในภาพจะเห็นนะครับบิ๊กก้องเข้าไปกราบที่ตัก หลวงพ่อด้วนก็เอามือลูบหัว
หลวงพ่อ ค่ะหลวงพ่อพัดก็เอามือลูบหัว
ไปดูภาพที่ 3ไปดูภาพที่3ไปดูภาพที่3ไปดูภาพที่3ภาพใหญ่ๆนะ
ภาพต่อมาค่ะ
เงิน63ล้านบาท บิ๊กก้องบิ๊กอ้อนำไปคืนให้กับเจ้าอาวาสวัดห้วยด้วนมันก็ต้องมีสักขีพยานดังนั้นสักขีพยานเต็มห้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จึงถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกและภาพนี้
ใช่พร้อมป้ายบอกด้วยมูลค่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ถูกต้อง
เห็นไหมป้ายนี้สำคัญ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ค่ะชัดค่ะ
ภาพที่4ครับ ภาพที่4ดูดีๆนะฮะภาพที่4ดูดีๆนะฮะ พี่ๆบิ๊กพี่ๆตำรวจทั้งหลายก็ช่วยๆกัน ลำเลียง ปึกธนบัตรเข้าไปเก็บไว้ในตู้เซฟ
ตู้เซฟ
เห็นตรงกลางของภาพไหมครับเห็นที่เหลืองๆไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ในมือของคนที่เหลืองๆนั้นถืออะไรอยู่ครับ
อืม
ปึกธนบัตร
ค่ะ
ไม่ใช่แค่พี่ๆตำรวจช่วยกัน นับจำนวนปึก
จัดแบงค์เรียงใส่เซฟ
แล้วก็จัดแบงค์เรียงใส่เซฟเท่านั้น
ค่ะ
ปรากฏว่าพระบางรูปก็ ช่วยกัน โกยเงินใส่ตู้เซฟด้วย
อืม
ก็แล้วแต่ พูดกันอยู่เยอะ เอากันอย่างไรดี
อืม ค่ะ
เรื่องของเรื่องนะ ไวยาวัจกร3คนของวัดห้วยด้วน
นั่นแหละ
ยักยอกเงินออกจากบัญชีของวัด
ค่ะ
เป็นจำนวน63ล้านบาท
ใช่ค่ะไปเข้าบัญชีตัวเองอ่ะ
บิ๊กก้อง บิ๊กอ้อตามเงินกลับคืนมาได้ครบทั้ง 63ดังนั้นจึงเอาเงินทั้ง63ล้านมาถวายคืนให้กับหลวงพ่อพัดเจ้าอาวาส
ค่ะ หลวงพ่อพัด ใช่
ตามข่าวระบุว่าทั้ง63ล้านบาทนั้นเป็นเงินที่เตรียมไว้สำหรับ
สร้างเจดีย์กลางน้ำและสาธารณประโยชน์นะคะต้องใช้เงินตรงนี้แล้วก็ทางหลวงพ่อเองเนี่ยนะคะก็ให้คุณสนอเนี่ยไปถอนเงินจำนวน15ล้านบาทแล้วไปจ่ายให้กับผู้รับเหมาที่มารับงานแต่ปรากฏว่านายสนอนะคะหนึ่งในไวยาวัจกรไม่ยอมถอนเงินมาให้ นั่นแหละจึงเป็นที่มาที่หลวงพ่อพัดเลยต้องเอาเรื่องนะคะเพราะเงินไม่ตกลงไว้ว่าตรงนี้จะให้ถอนรับผิดชอบไปจ่ายนะคะกับสิ่งที่ดำเนินการอยู่แล้วไม่ถอนเงินไปจ่ายให้ไง
ดูคล้ายเป็นคดีอาชญากรรมธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ
มองหาปริศนาธรรมจากภาพเมื่อสักครู่สักนิดสิครับ
เมื่อสักครู่
เงิน63ล้านบาท พระวัดและ ผมอยากจะเติมคำว่าสังคม
สังคมหรือฆราวาสสังคม
ดังต่อไปนี้ถ้าผมจะตกนรกผมก็ยอม ผมรับผิดชอบคนเดียวอย่าให้ทีมงานต้องเดือดร้อนไปกับผมด้วย หมาแก่ปากมันก็หมาก็ปากหมาแก่
อืม
ช่วยไม่ได้ ปริศนาธรรมที่ หยิบฉวยได้จากภาพเมื่อสักครู่ก็คือ ผมว่าทรัพยากรของสังคมเงินของสังคม
ค่ะ
ทรัพยากรของสังคม มันหมดไปกับการสร้างถาวรวัตถุของวัดต่างๆมากเกินไปหรือเปล่า
มูลค่าเยอะนะหลายที่นี่เป็นพันล้านนะ
คำถามก็คือ ทรัพยากรของสังคมเงินของสังคมที่มีอยู่อย่างจำกัดจำเขียน ถูก ดึงไปใช้ และหมดไปกับการสร้างถาวรวัตถุ ตามวัดต่างๆมากเกินไปหรือเปล่า
อืม
โบสถ์อันอลังการเจดีย์อันมหาศาลและอื่นๆอีกมากมาย
กุฏิ อืม
คำถามก็คือเพื่อ โบสถ์ใหญ่โบสถ์สวยโบสถ์อลังการศาสนาพุทธจะยั่งยืนอย่างนั้น หรือเปล่า
อืม
ก็เป็นข้อที่น่าคิดนะ ขณะเดียวกันผมอยากจะชี้ชวนอยากจะรณรงค์ พี่เพื่อนน้องร่วมแผ่นดินเดียวกันนะ
ค่ะ
ชาวพุทธที่แท้จริงดูที่เนื้อหาสาระอย่าดูที่วัตถุ
แก่นธรรม
อยากจะให้ชาวพุทธทั้งหลายคิดในมุมกลับทรัพยากรที่มีอยู่เงินของสังคมที่มีอยู่ นำไปช่วยชีวิตผู้คนจะดีกว่าไหม
อืม
ผมถือว่าเป็นมหากุศลเป็นมหาบุญนะเช่นเอาไปบริจาคสร้างโรงพยาบาล
ค่ะ อืมรักษาคนป่วย
นำไป ซื้อเครื่องมือแพทย์เพื่อช่วยชีวิตคน
แล้วอุปกรณ์การแพทย์นี่แพงมากนะ
นำไปเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กๆด้อยโอกาสทั้งหลาย
ด้อยโอกาสทั้งหลาย และเด็กเรียนดีหลายคนนะคะไม่มีทุนทรัพย์
นำไป เจือจุนบรรดาผู้ด้อยโอกาสหลากหลายรูปแบบในสังคมจะดีกว่าไหม
หลากหลายกลุ่มด้วย
ดีไหม
ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะคะอาจจะเห็นต่างได้นะบางคนก็แล้วแต่ว่าเขาจะศรัทธาทางนี้เราก็ไม่ว่ากันแต่นี้ก็เป็นหนึ่งในข้อเสนอละกัน
รณรงค์ก็แล้วกัน ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้ว่าอะไร
ค่ะ
เพียงแค่ชวนให้คิดอีกด้านหนึ่งชวนให้คิดอีกมุมหนึ่ง
อืม ค่ะ
ปัญหาสำคัญที่สุดเลยก็คือ ยศช้างขุนนางพระต้องเลิกใช้ถาวรวัตถุเป็น KPI
อืม
คือในแวดวงพระเนี่ยในแวดวงปกครองคณะสงฆ์เนี่ย พระรูปไหนจะได้เลื่อนยศเลื่อนชั้นเป็นพระครูเป็นพระ
เรียนสมณศักดิ์อ่ะ
นู่นพระนี่พระเทพพระราชอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เขาจะมี KPI เป็นตัวชี้วัด
อุ้ยจริงเหรอ
จริง
วัดจากไหนคะ
หนึ่งใน KPI ตัวสำคัญเลยก็คือ
KPI คืออะไรคะ
ผลงานการพัฒนาวัด
อ๋อ
แน่ๆผลงานการพัฒนาวัดวัดจากอะไรวัดจาก ศาลาการประเรียนโบสถ์เจดีย์หรืออื่นๆอีกมากมาย
เหรอ อืมวัดจากตรงนี้ได้ไหมชวนเด็กๆมาบวชพระได้กี่รูปอะไรแบบเนี้ยอืม
ไม่ทราบ แต่ทุกวันนี้เขาทำกันอย่างนั้น
อ๋อเป็น KPI เลยนะอืม
KPI ในการประเมินผลงานของพระ ใช้เป็นหลักในการพิจารณาเลื่อนชั้นเลื่อนยศเลื่อนชั้นขุนนางพระเขาวัดจากผลงานการสร้างถาวรวัตถุ
อ่ะ
โอเคนะ
ฝากไปคิดแล้วกันแล้วแต่ไม่ว่ากัน
ฝากให้คิดนิดหนึ่ง